เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบเหรียญพระราชทาน พร้อมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด ในอำเภอทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครอง พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมการปกครองและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยร่วมในพิธี
วันนี้ถือเป็นอีกวันแห่งความภาคภูมิใจ ของพวกเราชาวกระทรวงมหาดไทย ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันในพิธีสำคัญ เพื่อ รับพระราชทาน เหรียญที่ระลึกพระราชทาน ให้กับผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะเป็นเครื่องเตือนใจ ในฐานะที่พวกเราทุกคน เป็นข้าราชการ ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีหน้าที่จะต้องทุ่มเททำงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่พี่น้องประชาชน เปรียบเสมือนเป็นตัวแทน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อความร่มเย็น ในทุกตารางนิ้วของราชอาณาจักรไทยการทำงานของกระทรวงมหาดไทย เรามีนโยบายสำคัญห้านโยบายหลัก คือ หนึ่ง การจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล สอง การปราบปรามและป้องกันยาเสพติด สาม การสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน สี่ การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และ ห้า น้ำดื่มสะอาดเพื่อบริการประชาชน แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ของสิ่งที่พวกเราต้องขับเคลื่อนนะครับ หลักคิดสำคัญที่ผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทุกคน จะต้องมีก็คือ การตระหนักว่า โลกหมุนเร็วและสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งหมายความว่าความทุกข์ในรูปแบบใหม่ๆของพี่น้องประชาชนก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโอกาสแห่งความสุขของพี่น้องประชาชนก็สามารถมีได้ตลอดเวลาเช่นกัน ถ้าเราจะบำบัดทุกข์และบำรุงสุขได้จริง ก็จะต้องรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์และรู้จักฉกฉวยโอกาสในการสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเรา
และเนื่องในโอกาสวันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปี เป็นวันข้าราชการพลเรือน และวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี กระทรวงมหาดไทยจึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำเหรียญที่ระลึกพระราชทานสำหรับมอบให้แก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ในการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุขด้วยความตั้งใจ เสียสละ ทุ่มเทให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งถือเป็นเกียรติยศ เกียรติประวัติอันสูงสุดของพวกเราชาวมหาดไทยในวันนี้ พื้นที่เข้มแข็ง ประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย